ปีนี้เป็นปีแห่งการเลือกตั้งจริงๆนะครับ 8 กุมภาพันธ์นี้จะมีการเลือกตั้งในปากีสถาน ซึ่งก็มีคดีความ ไปสู่อิมรานข่าน ซึ่งอยู่ในคุกอยู่แล้วเนี่ย ยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็เรื่องของการสมรสกับคู่สมรส แบบไม่ถูกหลักของชเรียลอหรือว่ากฎหมายอิสลามนะครับ ก็เจอกันไปคนละ 7 ปี
ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมามีการเลือกตั้งที่เอลซัลวาดอร์เราคงจำกันได้ประเทศที่เป็นเจ้าภาพจัดนางงามจักรวาลนายยิบบูเคเล่ประธานาธิบดีที่มีแนวคิดที่ไม่ค่อยเหมือนใครเรื่องของสกุลเงินคริปโตเนี่ยก็ชนะการเลือกตั้งมาอย่างถล่มทลายนะครับ 85% ของคนที่โหวตให้เขา แต่ 14 กุมภาพันธ์นี้ครับ ก็จะมีการเลือกตั้งที่อินโดนีเซียด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยว อยู่กับผมแล้วตอนนี้อาจารย์ปิติศรีแสงนามจะมาชวนกันทำความรู้จักกับนายพล ซูเบียนโตกันหน่อยปราโบโวซูเบียนโตซึ่งก็สังกัดพรรคเจรินดราเนี่ยนะครับ ออกเสียงถูกใช่ไหมฮะเจรินดราหรือว่า
กาลินดราครับ
การินกาเหรอฮะ
ครับกาครับกาลินดรา
กา กาออกเหมือนการูดาครุฑของอินโด
ใช่เหมือนการูดาใช่ครับเป็น
ตัวจีเหมือนกันการินดราครับ
ครับ ครับ
นี่เป็นพรรคใหญ่พรรคหนึ่งของอินโดนีเซียนะครับแล้วเลือกตั้งกันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ อีกไม่ถึง 10 วันนะฮะเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศตอนนี้ของการหาเสียงหรือว่าคะแนนนิยมของแต่ละพรรคของแต่ละคนฮะ
ใช่ ก็โพลสำรวจล่าสุดนะครับ เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทีมของปราโบโว ซูเบียนโตเองเนี่ยก็ได้คะแนนนิยมเกิน 52-53% ไปแล้ว เพราะว่า
อืม
ในอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะมีการเลือกตั้งแบบนี้ครับรอบแรกที่เลือกประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 14 เนี่ย ถ้ามีพรรคใดพรรคหนึ่งได้คะแนนเสียงไม่เกิน 50% เขาจะต้องเลือกครั้งที่2ในเดือนมิถุนายน นั่นก็แปลว่าตอนนี้มีอยู่3ทีมใช่ไหมครับปราโบโวนะครับแอนนี่เลสวดานนะครับแล้วก็กันจาปราโนโวถ้าเกิดว่า2ทีมนะครับนั่นคือทีมของแอนนิสกับกันจาเนี่ย tag team กันเราไม่สามารถที่จะไปตัดคะแนนของปราโบโวได้เนี่ยก็อาจจะมีการเลือกตั้งแค่ครั้งเดียวเพราะว่าพรรคการินดาโดยปราโบโวเนี่ยได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่งไปละนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณวารินจำได้เมื่อ2ปีที่แล้วเราไปดูหนังด้วยกันเรื่องหนึ่งชื่อ Last Sing Jadda แล้วเราก็คิดกันว่ามันน่าจะมีเรื่องของ Last Sing Jadda แบบไทยบ้างนะหรือว่า Forrest Gump แบบเวอร์ชันไทยเหมือนที่มี
<laughs>
Last Sing Jadda ที่เป็นเวอร์ชันอินเดีย
อินเดีย
นะครับ
อืม
ที่พูดถึงประวัติชีวิตของคนสักคนหนึ่งซึ่งมันดันไปเรียงร้อยกับประวัติศาสตร์ของประเทศใน
อืม อืม
มุมในเหตุการณ์สำคัญสำคัญของชาติอ่ะ
อืม
ซึ่ง ถ้าจะหาคนแบบนั้นในอาเซียนเนี่ยผมว่าปราโบโวเนี่ยเหมาะสุด
เหรอฮะอืม
โอ้เวลาไปอ่านประวัติชีวิตเขาแล้วมันสนุกมากนะครับเขาเป็นคนที่แบบมีสีสันมากแล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้จากปราโบโวนะครับเลยแล้วก็โอ้ยก็เป็นนายพลไงเคยเป็น
อืม
ลูกเขยของซูฮาราโตไงแล้วก็ตอนนี้ก็มีคะแนนนำว่าที่ประธานาธิบดีแล้วก็เคยชิงตำแหน่งมาแล้ว2 ครั้งแต่ขอโทษนะฮะปราโบโวเนี่ยในช่วงวัยเด็กของเขา น่าสนใจละคุณพ่อของปราโบโวเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นนักการเมืองดังชื่อว่าซูมิโตรโจโจฮาดีกูโซโม
อืม
ซึ่งคนนี้เนี่ยโอ้โหตอนแรกก็อยู่ทีมเดียวกันกับซูกาโน ซูกาโนนี่คือวีรบุรุษสร้างชาติเลยถูกต้องไหมครับเป็นคนเรียกร้องเอกราชให้อินโดนีเซีย
อืม
แล้วก็เคยทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงการวิจัยเป็นถึงคณบดีของคณะเศรษฐศาสตร์ของ Universitas อินโดนีเซียด้วย
อืม
ตอนหลังคุณพ่อของเขาเนี่ยซูมิโตรมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงครับเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่ตอนหลังซูกาโนเองก็เป็นเผด็จการนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของครอบครัว เขาก็ต้องส่งปราโบโวไปอยู่ต่างประเทศครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปราโบโวเนี่ยเรียน middle school นะครับจาก Victoria Institutions ที่กัวลาลัมปัวประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นไปเรียน Zurich International School ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็ไปเรียนจบมัธยมปลายที่
อืม
American School in London ที่สหราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นปราโบโวเนี่ย พูดได้5ภาษานะฮะ
อืม
อินโดนีเซียอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็ดัตช์
อืม
ไม่ธรรมดาแล้วก็แน่นอนพอเขาเรียนจบมัธยมปลายเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาพอดีกับที่ซูการโนเองก็หมดวาระละเหมือนกับถูกไล่ออกไปให้ไปขังอยู่ที่บ้านละนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ปราโบโวเองก็เลยกลับมาที่อินโดนีเซียแล้วก็มาเรียนโรงเรียนนายร้อยที่อินโดนีเซียที่เมกาลังชวากลาง
อืม
เพราะฉะนั้นโอ้โหแค่เริ่มต้นชีวิตก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ธรรมดา
อืม
แล้วก็พอเป็นนายทหารหนุ่มก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ธรรมดาอีกนะครับเพราะว่าทศวรรษ 1970 เนี่ย เรื่องที่สำคัญมากๆเลยของประวัติศาสตร์ชาติอินโดนีเซียก็คือ อินโดนีเซียเข้าไปผนวกติมอร์เลสเต
อืม
ใช่ไหมครับติมอร์เลสเตเองเนี่ยเพิ่งได้รับเอกราชจากโปรตุเกส
อืม
แล้วก็คนที่เป็นวีรบุรุษเรียกร้องเอกราชให้ติมอร์เลสเตจากโปรตุเกสเนี่ยก็ชื่อนิโคลาวดอสเลโลบาโตนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกเป็นวีรบุรุษกู้ชาติแต่แล้วพออินโดนีเซียเริ่มปฏิบัติการทางการทหารในปี 1975 แล้วอยากที่จะไปยึดครองติมอร์เลสเตแล้วเดี๋ยวก็จะยึดครองติมอร์เลสเตไปจนถึงปี 1999 เนี่ย จุดเปลี่ยนที่ทำให้สามารถจับตัวโลบาโตที่ตอนหลังผันตัวไปเป็นแกนนำเรียกร้องเอกราชให้ติมอร์เลสเตที่เรียกว่ากลุ่มเฟรติลินเนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้เพราะว่านายทหารหนุ่มที่เป็นผู้บังคับหมวดพาราคอมบันโดทำปฏิบัติการครับชื่อว่านางอารา
อืม
โดยปฏิบัติการเนี่ย เขาไปล่อซื้อครับเขาไปดึงเอาน้องชายของโรเบโตมาให้มาเป็นพรรคพวกครับ
อืม
และน้องชายของโรเบโตมันก็ทรยศพี่อะครับ
อืม โอ้
บอกที่ซ่อนของพี่ว่าโอ้พี่เนี่ยอยู่ที่เมืองบาวบริสซึ่งเป็นเมืองห่างออกไปจากดิลลี่ประมาณสัก50 กิโลทางด้านใต้ เพราะฉะนั้น นายทหารหนุ่มที่นำปฏิบัติการนางนาล่าเนี่ยก็เข้าปะทะแล้วก็จะไปจับตัวโรเบโต
อืม
ระหว่างการเข้าปะทะจับตัวกันก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสที่ท้องครับ เริ่มเหมือนแล้วใช่ไหมต้องมีถูกยิงต้องบาดเจ็บเพราะฉะนั้นมี action นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เป็นสงครามที่สร้างชื่อครับเพราะว่านายทหารหนุ่มคนนั้นชื่อว่าร้อยโทปราโบโวซูเบียนโต
อืม
นั่นคือจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ไอ้ขบวนการที่มันเป็นคล้ายๆ Fronte Revolucionaria หรือว่าพวกที่เป็นขบวนการปฏิวัติแนวหน้า ของติมอร์เลสเต้เนี่ย ไม่มีแกนนำที่จะนำการใช้อาวุธอีกต่อไป
อืม
เพราะนั้นหลังจากนั้นอินโดนีเซียก็สามารถผนวกเอาติมอร์เลสเต้เข้ามาเป็น เมืองขึ้นของอินโดนีเซียได้ในช่วงทศวรรษ 1970 ตอนปลาย เพราะนั้นปราโบโวเองก็หลังจากจบนักเรียนนายร้อยมาตอนนี้ก็เริ่มฉายแสงละ
อืม
แต่เหตุการณ์มันยังไม่ถนัดครับมันยังมีอีก คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำผู้ก่อการร้ายกันเขาไม่เหมือนสมัยนี้นะผู้ก่อการร้ายสมัยนี้นี่เขาชอบวิธีการกราดยิง ถูกไหมครับหรือไม่ก็จับตัวประกันนะ
อืม
เป็นผู้ก่อการร้ายสมัยก่อนในทศวรรษ 1970 1980 เนี่ย สิ่งที่เขานิยมทำมากที่สุดก็คือ ไฮแจ็คครับ
อืม
ที่เครื่องบินใช่ไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวันที่ 28 มีนาคมปี 1981 ครับสายการบินการูด้าแอร์ไลน์เที่ยวบิน 206 ลูกเรือ 5 คนผู้โดยสาร 48 คนบินขึ้นจากกรุงจาการ์ตาตอน 8 โมงเช้าครับปลายทางจะต้องไปเมดานที่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราทางตะวันตกของประเทศ แต่ในระหว่างบินอยู่ครึ่งสมัยก่อนเนี่ยการขึ้นเครื่องบินนี่มันไม่ได้มี security check อะไรขนาดนั้นนะ เพราะนั้นระหว่างที่บินอยู่ผู้โดยสาร 48 คนเนี่ย 5 คนก็แสดงตัวครับพร้อมกับเอาปืนพกขึ้นมาแล้วก็จี้เครื่องบินลำดังกล่าว
อืม
บอกให้กัปตันเนี่ยบินจากอินโดนีเซียไปโคลัมโบประเทศศรีลังกาครับ
อืม
แต่ว่าเครื่องบินมันเป็นเครื่องบินเล็กอะ McDonnell Douglas นะครับ DC-9 คือวอยล่าลำนี้มันไม่ได้มีเชื้อเพลิงเพียงพอที่จะเดินทางไปถึงศรีลังกาได้ครับสมัยก่อนเครื่องบินมันก็บินระยะสั้นๆนะมันก็ไปหยุดที่ปีนังก่อนเติมน้ำมัน พอขึ้นจากปีนัง แน่นอนครับมันจะเริ่มเกี่ยวกับเราละเพราะว่าสถานีต่อไปที่เขาต้องไปหยุดเครื่องเนี่ยก็คือไปหยุดที่สนามบินดอนเมืองครับ
อืม
ตอนนั้นประเทศไทยยังไม่มีสุวรรณภูมิเขาก็มาจอดที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็เริ่ม เสนอข้อเรียกร้องครับว่ากลุ่มผู้ก่อการร้าย5คนนี้ต้องการอะไรบ้าง อย่างแรกสุดเขาต้องการให้รัฐบาลอินโดนีเซียปล่อยตัวกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อจามาอิมรานซึ่งเมื่อ2อาทิตย์ก่อนหน้านี้เพิ่งก่อคดีในเมืองรุนแรงไปแล้วก็ถูกจับเพราะนั้นเขาก็บอกว่าขอให้พี่น้องของเขา80คนเนี่ยออกจากคุกนะครับข้อที่2ขอเงินติดกระเป๋า
อืม
1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐข้อที่3ขอให้วีรบุรุษกู้ชาติอีกคนหนึ่งก็คืออดัมมะลิกไม่ลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเพราะในเวลานั้นเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าอดัมมะลิกเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวีรบุรุษกู้ชาติถูกต้องไหมมันก็มีอยู่3คนน่ะซูการโนฮัตตาแล้วก็อดัมมะลิกอดัมมะลิกนี่เป็นหนึ่งในคนที่ก่อตั้งอาเซียนด้วยครับ
อืม
เขาก็ขอให้อดัมมะลิกซึ่งหลายๆคนก็มองว่าโปรอเมริกาหน่อยๆอ่ะไม่เข้ามาเป็นตัวเลือกรองประธานาธิบดีแล้วก็ขอให้รัฐบาลอิสราเอล เนรเทศคนอิสราเอลขอให้รัฐบาลอินโดนีเซียเนรเทศคนยิวคนอิสราเอลออกจากประเทศอินโดนีเซียทั้งหมด
อืม
ซึ่งแน่นอนก็ไม่มีใครอยากจะทำตามข้อเรียกร้องถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นพอถึง31มีนาคมปี1981กองทัพไทย กองทัพอากาศไทยก็เตรียมฟอร์มทีมแล้วว่าจะปฏิบัติการจู่โจมแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันยังไง อินโดนีเซียเองก็ส่งกองกำลังพิเศษครับชื่อว่าโคปาซัส เข้ามาเพื่อที่จะร่วมปฏิบัติการด้วยซึ่งตอนแรกไทยเองก็ไม่ยอมอ่ะอยู่ดีทหารอินโดจะมาปฏิบัติการในประเทศไทยได้ไงละเมิดอำนาจอธิปไตย แต่สมัยก่อนอ่ะตอนนั้นสงครามเย็น CIA มันก็มีบทบาทมากเพราะฉะนั้น CIA มันก็เลยบอกว่าขอให้อินโดนีเซียช่วยเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยปฏิบัติการร่วมกันแล้วเดี๋ยว CIA เป็นผู้ประสานงานแล้วก็ให้การสนับสนุนเทคนิค เพราะฉะนั้นปฏิบัติการที่จะชิงตัวประกันจึงเกิดขึ้นครับ พอมีปฏิบัติการชิงตัวประกันก็แน่นอนทีมของไทยทีมของอินเดียก็บุกเข้าชาร์จ
อืม อืม
hijacker 3จาก5คนถูกยิงเสียชีวิตในระหว่างการปะทะครับ
อืม
ทีมของโคปาซัสเองถูกลูกหลงไป1ลูกหลงนะครับแล้วก็กัปตันก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต แล้วก็แน่นอนนะครับ hijacker 2คนก็ขอมอบตัวโดย ขอมอบตัวกับทีมไทย เพราะถ้าเกิดขอมอบตัวกับทีมอินโดนีเซียก็ไม่เหลือแน่ถูกต้องไหมครับและแน่นอนครับนายทหารที่
อืม
นำภารกิจนั้นชื่อปราโบโว ซูเบียนโตครับ
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วเราโอ้ปฏิบัติการของเขาก็ไม่เลวนะฮะ
อืมอืมอืม
ตอนหลัง เรื่องที่มันสนุกกว่านั้นก็คือแล้วถึงเวลาตามกฎหมายอ่ะรัฐบาลไทยก็ต้องส่งผู้ร้าย2คนนี้ข้ามแดนให้กับอินโดนีเซียถูกต้องไหมครับ
อืม
ซึ่ง ทีมกองกำลังพิเศษโคปัสซัสก็ส่งเครื่องบินมารับเลยมารับไอ้2คนไป
อืม
แต่ไอ้2คนนี้ไม่เคยเดินทางกลับถึงอินโดนีเซียครับ ถูกยิงทิ้งกลางทางซะก่อน
โอ้อ่าฮะ
อันนี้ก็ สมัยก่อนมันก็โหดๆแบบนี้นะครับ
ครับครับ
ในประวัติศาสตร์โชกโชนขนาดนี้พอถึงปี 1983 นะครับปราโบโวถึงเข้าพิธีสมรสกับตีเตียกซูฮาร์โต ซึ่งก็คือลูกสาวคนที่ 4 ของประธานาธิบดีซูฮาโตซึ่งตอนนั้นก็เป็น เบอร์หนึ่งของประเทศอ่ะเป็นผู้นำ
อืม
การเป็นประธานาธิบดีถูกต้องไหมครับ แล้วก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนนะครับชื่อว่าดีดิตปราโบโวนะครับ
อืม อืมอืม
หลายๆคนบอกว่าเขาหย่ากัน ใช่ไหมเวลาอ่านข่าวเขาจะบอกว่าเป็นอดีตลูกเขยของซูฮาโต
อืม
แล้วเขาก็บอกหย่ากันเมื่อไหร่ หย่ากันปี 1998 คือปี 1998 เนี่ยมันเป็นปีพลิกผันมากถูกต้องไหมครับเพราะว่า
อืม
ซูฮาโตเองเนี่ยถูกคนออกมาประท้วงมากเท่ามากใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
ไล่ซูฮาโตออกไปเนี่ยพฤษภาคมปี 1998 พอซูฮาโตออกไปก็แน่นอนคนที่ต้องคอยรับวิบากกรรมไปด้วยก็คือคนที่เป็นญาติโกโหติกาของซูฮาโต และหนึ่งในนั้นก็คือปราโบโวเพราะนั้นปราโบโวเองก็เหมือนกับถูกเคี้ยออกจากกองทัพอ่ะ
อืม
ซึ่งคนที่จะมาเคี้ยไอ้ปราโบโวออกจากกองทัพเนี่ยคือใคร คือ SBY ครับซูซิโลบัมบังยุโดโยโนซึ่งเดี๋ยวก็จะมาเป็นประธานาธิบดีของอินโดนีเซียอีกถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเกิดทำหนังชีวิตของเขาเนี่ยมันจะมีภาพของคนโน้นคนนี้แบบน่าสนใจมากแล้วSBY
อืม
เนี่ยตอนนี้กลายเป็นทีมที่สนับสนุนปราโบโวให้เป็นประธานาธิบดีนะฮะ
อืม
มันไม่ได้มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรอะไรกันขนาดนั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ตอนนั้นเองก็ถือว่า ตัวของปราโบโวเองก็เผชิญมรสุมชีวิตแล้วก็เริ่มที่จะคิดจะทำธุรกิจละ พอเริ่มที่จะคิดทำธุรกิจเนี่ยก็แน่นอนถ้าเกิดว่ามีภรรยาเป็นตีเตียกซูฮาโตที่สังคมไม่รับตระกูลนี้อีกแล้วเนี่ยมันก็คงยากอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ข่าวก็คือการแยกกันอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เคยมีหลักฐานอย่างเป็นทางการนะครับว่าเขาหย่ากันหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ หลายๆคนก็ซุบซิบซุบซิบเขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าก็
อืม อืม
หลายๆเหมือนนักการเมืองเพื่อนบ้านของอินโดนีเซียใช่ไหมครับ
อืม
สามีเข้าโรงพยาบาลภรรยาก็หย่ากันแต่ว่าก็รู้กันอยู่ว่าอาจจะแบบไม่ได้หย่ากันจริงๆนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งตัวของ ตีเตียกเองเนี่ยในที่สุดพอปราโบโวเองลงตำแหน่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีรอบแรกปี 2014 เนี่ย เธอก็เป็นหัวคะแนน หรืออย่างการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเธอก็ลงตำแหน่งสส
อืม
แล้วก็แน่นลงสสสังกัดพรรคเกลินดาพรรคของปราโบโวนะครับ
อืม อืม
เพราะนั้นก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับไม่ได้
อืม อืม
ขนาดนั้นแล้วก็ลูกชายเนี่ยดีดิตเนี่ยโอ้ แน่นอนก็เหมือนคุณพ่ออ่ะ <laughs> มรสุมชีวิตเพราะนั้นก็ต้องไปโตที่บอสตัน
อืม
ไปโตที่บอสตันแล้วก็พอเรียนจบมัธยมก็ไปต่อดีไซน์แฟชั่นดีไซน์ที่ฝรั่งเศส แล้วก็เป็นคนเอเชียคนแรกนะครับที่ได้ออกแบบ BMW Series 7 รุ่นพิเศษ
อืม
คือการออกแบบก็ไม่ธรรมดานะครับ
อืมอืมอืม
นั้นโอ้ประวัติชีวิตของปราโบโวนี่ก็สนุกมาก
ทีนี้เขาไม่ได้ลงครั้งแรก แล้วทำไมสองครั้งแรกที่เขาลงเขาแพ้แล้วครั้งนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะถึงได้เกิดปฏิบัติการ Change of Heart ที่โจโควิโดโดส่งลูกชายไปอยู่พรรคเกรินดราด้วยเนี่ยฮะ
เพราะว่า โจโควิโดโดเองก็ไม่สามารถที่จะลงชิงตำแหน่งรอบที่3ได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าถูกล็อกไว้แล้วโดยรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
เพราะนั้นตัวของโจโควิโดโดเองก็ออกจากพรรคใหญ่นะครับนั่นก็คือออกจากพรรคของเขาเรียกว่า
สุการโน
นะครับ
สุการโนปุตรีใช่ไหมครับพรรคนั้นใช่ไหม
อินโดนีเซี ย Party of Struggle นะครับ PDIP ซึ่งแน่นอนว่าพรรคนี้เองก็มีบุคคลมากบารมีอย่างเมกาวตีซูกาโนปุตรีเนี่ยเป็นเบื้องหลังนะครับแล้วเขาเองก็คงอยากจะสร้างอาณาจักรทางการเมืองของเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นมีพรรคการเมืองเล็กๆนะครับแล้วก็ให้ลูกชายคนเล็กเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง แล้วก็ให้ลูกชายคนโตเนี่ยมาลงคู่กันนะครับกับปราโบโวนะครับ
อืมครับ
ซึ่งทีมปราโบโวเองเนี่ยก็ได้รับเสียงสนับสนุนเยอะนะครับเพราะว่า พรรคอื่นๆทีมอื่นๆมันก็มีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกรณีของแอนนี่แบสวาดานเนี่ยตอนแรกก็ดูเหมือนกันจะจับมือกับลูกชายของซูซิโลบัมบังยูโดโยโนพรรคเดโมแครต แต่ตอนหลังก็ทรยศพรรคเดโมแครตนะครับเราไปเอามูไฮมินอิสกันดาร์ซึ่งเป็นประธานพรรคPKB เพราะมองว่าเฮ้ยฐานเสียง PKB ใหญ่กว่า
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเคลียร์ตัวเดโมแครตออกไป พอเคลียร์เดโมแครตออกไปเดโมแครตก็เลยงั้นไปสนับสนุนปราโบโวแทน เพราะฉะนั้นปราโบโวเองเนี่ยก็มีฐานเสียงทั้งของโจโควิโดโดนะครับแล้วก็ฐานเสียงทั้งของ ซูซิโลบัมบังยูโดโยโนสองประธานาธิบดีมันหนุนหลัง
อืม
แล้วก็ยังมีพรรคที่เป็น
อืม
พรรคอดีตทหารนะครับพรรคอดีตพรรคการเมืองทหารอย่างเช่นโกรคาสนับสนุนด้วย
คือคุณพ่อเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะแล้วทำไมเขาถึงไม่เจริญรอยตามนะทำไมถึง
อ๋อเพราะว่าคุณลุงเป็นทหาร
มาเอาดีทางด้านทหารอืม
คุณลุงเป็นทหารแล้วคุณลุงนี่ก็เป็น war hero ตายในสนามรบ
อืม
เหมือนถึงบอกกันว่าเหมือนลาซิงจัดด้าเหมือนฟอเรสต์กัมมากมันต้องมีแบบ
สร้างเป็นหนังได้ละ
ตระกูลที่ เนี้ยก็สนุก
โอ้ยอาจารย์เขียนบทเลยอยู่อินโดอยู่ช่วงเนี้ยอยู่จาการ์ตาเขียนบทส่งให้ คนทำหนังอินโดทำขึ้นมาเลย
เฮ้ยแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดจะมีแบบนี้แล้วเป็นประวัติศาสตร์ประเทศไทยบ้างเนี่ยเราจะ
โอ้โห <laughs> ตัวละครของเราก็มีให้เลือกเยอะไม่ต้องเป็นห่วง
ที่แบบทั้งชีวิตเนี่ยมีผลกับ การเมืองผลกับประวัติศาสตร์ของประเทศถูกต้องไหม
อ่าฮะ
พอแล้วก็
ครับ
พอเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของโจโควิโดโดเนี่ยปราโบโวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่รวยที่สุดด้วยนะครับเพราะว่าพอออกจากกองทัพในปี
เออ
1998 เนี่ยปราโบโวก็เดินทางไปเที่ยวยุโรปก่อนภาษาใช้ได้ตั้ง5ภาษาไม่มีปัญหาหรอกไปอยู่จอร์แดนเดินทางไปเที่ยวยุโรปแล้วก็กลับมาทำธุรกิจ
อืม อืม
ที่ทำเนี่ยคือทำโรงงานกระดาษ
อืม
พอเริ่มบริหารธุรกิจโรงงานกระดาษที่กาลิมันตันได้ก็ เริ่มขยายอุตสาหกรรมไปทำอุตสาหกรรม ซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังเจริญในอินโดด้วย นั่นก็คือพลังงานนะครับ
อืม
palm oil plantations นะครับไปลงทุนในอุตสาหกรรมก๊าซนะครับแล้วก็เหมืองอุตสาหกรรมเกษตรขนาดใหญ่แล้วก็อุตสาหกรรมประมง
อืม
เพราะฉะนั้นทรัพย์สินของปราโบโวที่ declare กับหน่วยงานปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของอินโดนีเซียเนี่ยก็ปราโบโวก็มีสินทรัพย์รวมนะครับในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ที่ 2.03 ล้านล้านรูเปีย
อืม
2.03 ล้านล้านรูเปียนี่ก็ประมาณ 4,574 ล้านบาทไทย
อืมอืมครับถ้าเกิดเขาได้ขึ้นมา นำอินโดเนี่ยประเทศอินโดนีเซียจะไปในทิศทางไหนครับจะเหมือนหรือต่างจากโจโกวิโดโดครับ
เขาประกาศตัวว่าเขาจะเป็นคนที่สานต่อนโยบายของโจโควี นะครับเพราะเขาจะสนับสนุนเรื่องการย้ายเมืองหลวงนุสันทาราไปอยู่ทางกาลิมันตันตะวันออกนะครับเขาก็จะยังทำนโยบายสนับสนุนนโยบายของโจโควีต่อไปนะครับแล้วก็แน่นอนแหละ grooming กิบรานนะครับซึ่งก็คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ ตัวของโจโควีต่อด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าลูกชายของปราโบโวเองก็ไปสายแฟชั่นละไม่ได้มาทางสายการ
อืม
คะแนนนิยมของปราโบโวที่ในช่วงหลังเนี่ยมันโตขึ้นอย่างมากเนี่ยก็คือได้ฐานเสียงของโจโควิโดโดด้วย
อ๋อ
นะครับ ในขณะเดียวกันทีมกันจาเองก็หลายๆคนก็เบื่อ
ครับอ่ะ
คนอยู่เบื้องหลังก็คือเบื่อคุณเมกาวตีสุกาโนปุตรี
อืมครับเอาแล้วพรรคของลูกชายคนเล็กนี่ไม่ใช่ของสุการโนปุตรีใช่ไหมครับเป็นพรรคใหม่
ไม่ใช่ครับใช่ครับเป็นแยกออกมาเป็นพรรคใหม่เลยครับ
ซึ่งก็น่าจะถ้าเกิดจะร่วมงานกันก็น่าจะร่วมงานกับทางของซูเบียนโต
ใช่ครับเขารวมกันเป็นพันธมิตรทางการเมืองเรียกว่า Coalition of Change ขอโทษนะครับ
อืม
ของเขาเรียกว่า Advanced Indonesia
อืม
Coalition ครับอินโดนีเซียก้าวหน้าอยู่
อืม AIC Advanced Indonesia Coalition AIC นะครับอ๋อดีฮะ
ก็จะมีครับ
น่าจะนอนมาใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนเสียงโพลเกิน 50%ไม่น่าจะต้องมีการเลือกรอบสองมั้งครับ
ไม่น่าตอนนี้นะครับถ้าดูจากโพลแล้วก็ยังไม่มีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์แล้วก็โอ้ตอนนี้หาเสียงกันหนักมากนะครับในอินโดนีเซียเนี่ยไปไหนก็ป้ายหาเสียงติดกันไปหมดละแล้วก็เขาก็พยายามลบภาพความเป็นนายพลน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาสร้างตัวการ์ตูน เป็นตัวการ์ตูนอ้วนๆเตี้ยๆเป็นปราโบโวแล้วก็ผอมๆสูงๆกรานทำเป็นตัวการ์ตูนเป็นแอนิเมชันทำเป็นอะไรต่อมีอะไร
อ๋อ
อินโดนีเซียนี่ป้ายหาเสียงสนุกมากครับ
อ่าฮะ <laughs> ไว้วันหลังได้มาคุยกันต่อนะครับอาจารย์อยากเห็นการ์ตูนของจิบรานกับตัวซูเบียนโตด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับอาจารย์เดี๋ยวยังไงคงได้คุยกันต่อวันจันทร์หน้าวันนี้อาจารย์ปิติและผมวารินลาไปพร้อมกันกับทีมงานเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ